สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับช่องแทนเถิดเทิงเทิงหวยลาวไทยกับคลิปสรุปเลขท้ายสองตัวล่าง หวยรัฐบาลงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม <coughs> มาครบของสูตรแอดแทนนะครับอย่างที่ได้ลงไปเมื่อคลิปก่อนหน้านั้นนะครับมาครบล่างนะครับผมศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด ห้านะครับศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด ห้านะครับผม นี้มาดูเด่นสองตัวล่างนะครับผมเด่นสองตัวล่างงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนะครับได้สูตรมาแล้วจากท่านอาจารย์สาครนามันนะครับ เด่นสองตัวล่างครับผมสองตัวมาตัวนะครับงวดนี้ได้ศูนย์กับเก้าซึ่งชนกับสูตรที่แอดแทนเคยลงไปก่อนหน้านั้นเด่นรวมนะครับอันนี้เป็นเด่นสามตัวมาตัวแต่ว่าของแอดแทนใช้สูตรเอ่อหกตัวนะครับมามา มาครบหรือว่ามาเด่นนะครับผมชนกันที่ศูนย์กับเก้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับงวดนี้นะครับชนกันที่ศูนย์กับเก้าเพราะฉะนั้นเด่นสองตัวล่างคือศูนย์กับเก้านะครับงวดนี้ศูนย์กับเก้ามาตัวหนึ่งนะครับผม แล้วมาครบของแอดแทนคือศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์กับเก้ามาตัวนะครับจับคู่กับแปด สาม สี่ เจ็ด ห้านะครับก็จะได้ออกมา ศูนย์ เก้า นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า แปด เก้า สาม เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ห้า ตัดด้วยนะครับเด่นสี่ตัวมาตัว สาม สี่ ห้า แปดนะครับผม ลบครับสาม สี่ ห้า แปดมาตัวได้ตรงนี้นะครับสาม สี่ ห้า แปด เก้า เจ็ดตัดครับ เหลือตรงนี้แล้วนะตัดด้วยแต้มสามครับสามไม่มานะครับแต้มดับ สามนะครับศูนย์ สาม เก้า สี่ อ่ะเหลือแค่นี้แล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูสูตรแต้มดับนะครับว่ามันดับมาทำไมถึงดับแต้มสามนะครับ มาครับสูตรที่ใช้อยู่เป็นประจำที่แอดเคยลงนะครับผม ดับอยู่มาแล้วสามร้อยสิบสี่งวดนะครับดับแต้มสามครับดับแต้มล่างนะครับผมสิบหน่วยล่างแต้มสามดับครับงวดนี้จะเป็นงวดที่สามร้อยสิบสี่นะครับดับเอาอยู่มาแล้ว กี่ปีนะครับยี่สิบปี เกือบยี่สิบปีสิบห้าปีสิบห้า สอง สามสิบ ยี่สิบกว่าปีนะครับผมสูตรนี้ยังเอาอยู่อยู่นะครับดับแต้มสามเพราะฉะนั้นดับแต้มสามไปแล้วนะครับ ถามว่าแล้วจะจับคู่ไหนดี <coughs> มาครับได้เด่นอีกตัวหนึ่ง สูตรนี้นะครับผมหกตัวนะครับผมมา มา เขาเรียก เอ่ออะไรนะ เดินไม่ผิดดีกว่า หกตัวนะครับไม่ผิดเลยนะครับผมมีอยู่สองสูตรนะครับ งวดที่แล้วสูตรที่สามผิดไปงวดนี้ถ้ามา ทั้งสามสูตรนะครับชนกันที่สามตัวเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดว่า จะมาหรือเปล่า เด่นล่างงวดนี้นะครับสำหรับสามสูตรนี้ชนกันที่ สามตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นศูนย์กับเก้านะ ศูนย์ สามได้แต้มสามจบนะครับ เหลือเก้า สามตัวเดียว ศูนย์ สามดับไปแล้วนะครับห้า สามมานะครับชุดเดียวชุดเดียวเม็ดเดียวหวยรัฐบาลสองตัวล่างนะครับ เก้า สามครับ เก้า สามเพิ่มความมั่นใจนะครับด้วยหลักสิบล่างนะครับว่ามันมีเลขเก้าหรือเปล่า ครับ สิบล่างสามสูตรนะครับผมสามสูตรนี้นะครับชนกัน ที่แปดกับเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นทำไมสาเหตุแทนถึงได้จับนะครับ เก้านะครับ ศูนย์กับเก้ามาตัวสิบล่างชนกันที่แปดกับเก้า ได้เด่นอีกตัวหนึ่งคือสามนะครับสูตรนี้เป็นของอาจารย์สาครนามมันนะครับขออนุญาตแล้วก็ขอ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม เอามาเผยแพร่ให้กับ ทุกๆคนนะครับผมแคปไปครับ เอาไปใช้เลยนะครับผมเดินดีนะครับชนกันที่แปดกับเก้า แปดกับเก้ามาที่หลักสิบล่างนะครับงวดก่อนแปดสามแล้วก็งวดก่อนหน้านั้นเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ แปดสามนะครับงวดนี้แปดกับเก้ามาตัวตึงที่หลักสิบล่างชนกันนะครับ จับกับสามแต้มเก้า สามคือสองนะครับมาได้นะครับผม เพราะฉะนั้นแทนถึงได้สรุปชุดเดียวนะครับเก้าสามสำหรับหวยรัฐบาลเลขท้ายสองตัวล่างงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนะครับเก้าสามครับ <coughs> ถ้าเก้าอยู่หลักสิบล่างนะครับก็จะมีเก้าแปด เก้าสาม เก้าห้านะครับเด่นสุดคือเก้าสามนะครับอันนี้คือรอง รองไว้นะครับผม เน้นอันนี้คือเน้นนะครับผม ชุดเดียวนะครับเก้าสาม สำหรับหวยรัฐบาล เลขท้ายสองตัวล่างงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมครับซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้ครับ